สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดชุดที่ 13 นะครับของหน่วยที่ 6 เรื่องเรขาคณิต 2 มิตินะครับ วันนี้นะจะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะโดยกำหนดสถานการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับคุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 30,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาพื้นที่นะครับเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมที่โจทย์กำหนดสถานการณ์มาให้นะลูก ข้อแรกนะครับมาดูที่โจทย์ใหญ่กันก่อนนะโจทย์ให้เราแสดงวิธีหาพื้นที่นะครับของรูปสามเหลี่ยมนะลูก วันนี้ต้องค่อยๆทำนะครับโจทย์ค่อนข้างยากข้อ1นะครับรูปสามเหลี่ยม MNO มีฐานนะครับด้าน MN ยาว 19 เซนติเมตร จากจุด O ลากส่วนของเส้นตรง OP ให้มาตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง MN ที่จุด P นะครับทำให้ด้าน OP นะครับยาว 16 เซนติเมตรโจทย์ถามว่ารูปสามเหลี่ยม MNO มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราวาดภาพเข้าไปก่อนนะครับเพื่อความง่ายในการทำนะลูกอันดับแรกเลยสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ให้มีฐานยาว 19 เซนติเมตรนะครับมาแม่ทัดลาก เขียนกำกับไว้เลยนะครับ ด้าน M N ลากจุด O นะครับกำหนดจุด O ข้างบนลากคร่าวๆก็ได้นะ ลากไปนะครับ ให้กำเนิดเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับกำหนดเป็นจุด O นะค่อยๆทำนะครับทำตามครูอาร์มไปนะ ต่อไปนะลูกให้กำหนดส่วนสูงนะครับส่วนสูงจะต้องเป็นเส้นประใช่ไหม สร้างเส้นประให้ตั้งฉากกับฐานนะครับนี่ ลากเลยสร้างเส้นประขึ้นมาครับ กำหนดให้ตั้งฉากนะลูก นะครับกำหนดเป็นจุด P กำเนิดจุด P ขึ้นมาตรงกลางนะครับ เขียนความยาวส่วนสูงคือ 16 ซม.นี่นะครับ ด้านที่เป็นด้านฐานนะลูกคือด้านนี้นะยาว 19 ซม.นี่แค่ด้านนี้นะครับฐานทั้งหมดเลย ใครจะลงสีลงไปก็ได้นะครับระบายสีลงไปที่รูปสามเหลี่ยมที่เราวาดลงไปนะลูก สมมุติครูอามให้เป็นสีฟ้านะครับ เมื่อรูปสามเหลี่ยมเราสร้างเสร็จแล้วนะเราก็มาหาพื้นที่กันเลย เขียนวิธีทำนะครับ เขียนสูตรลงไป สูตรนะลูกพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ MNO เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณฐาน นะครับคูณฐาน คูณความสูงนะครับ แทนค่าลงไปลูกเศษ1ส่วน2คูณฐานฐานก็คือ19เซนติเมตรใส่เลข19นะครับคูณความสูง16เซนติเมตร นะหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะตรจุด ซมจุดนะครับ หาตัวกำจัดก็คือหาตัวหารได้เลย2 1 2 2คูณ8เป็น16เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็น19คูณด้วย8นะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร คำตอบนะเอา19ไปคูณ8นะครับ19คูณ8คิดในเศษกระดาษก็ได้นะครับเอา19ตั้งคูณด้วย8นะ8 9 72ใส่2ทด7นะ8คูณ1เป็น8ทดอีก7เป็น15ครับเขียนไว้ข้างๆความให้เป็นสีเหลืองนะ ใส่คำตอบเข้าไปนะครับคำตอบของเราก็คือ152ตารางเซนติเมตรนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เรียบร้อยในข้อที่1นะ ต่อไปข้อ2นะครับมารูปสามเหลี่ยมชซชนะครับมีฐานนะครับด้านชซยาวเป็น2เท่าของความสูง อันนี้ติ๊กไว้ก่อน ยาวเป็น2เท่าของความสูง นะลูกโจทย์ให้มานะครับ ถ้าความสูง16เซนติเมตรเห็นไหมเขาให้ความสูงมานะครับเพราะฉะนั้นฐานต้องยาวเป็น2เท่าของความสูง ฐานก็ต้องยาว32เซนติเมตรนะ2เท่าของ16นะครับ ทีนี้โจทย์ให้เราหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นี้นะวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับ ฐานต้องยาว32เซนติเมตร กำหนด นะครับด้านเป็นชอช้างกับด้านซอโซ่นะครับ จุดกำหนดขึ้นไปข้างบนให้เป็นจุดชอเชอ นะลากลงมาเลย ใช้ไม้บรรทัดลากนะครับ กำหนด ฐานนะครับฐานยาว32เซนติเมตร นะทีนี้ส่วนสูงนะครับต้องตั้งฉากกับฐานเพราะฉะนั้นเราลากเส้นประ ลงมาให้ตั้งฉากกับฐานนะครับ เขียน ความยาวนะครับความยาวคือ16เซนติเมตร เรียบร้อยนะครับทีนี้เขียนวิธีทำเราจะมาหาพื้นที่กันนะครับเราเขียนสูตรเข้าไปนะสูตรเดิมเลยนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วนะพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับทีนี้เราแทนค่าเข้าไป ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานนี่นะครับ32เซนติเมตร คูณกับส่วนสูงก็คือ16เซนติเมตร สำรวจหาตัวหารนะครับ2คูณ1เป็น2 2คูณ8เป็น16นะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือเป็น32คูณกับ8ได้ผลลัพธ์ก็คือ256ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับเขียนหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรทุกบรรทัดเลย เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่2ต่อไปข้อที่3นะครับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะนี่โจทย์ให้มาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจำไว้ นะครับ x y z ที่มีความยาวด้านละ42เซนติเมตรและมีด้าน h y นะครับหรือด้าน yh ตั้งฉากกับด้าน xz นะครับที่จุด h ทำให้ ส่วนของเส้นตรง yh เนี่ยนะครับยาวไปจนถึง 36.4 เซนติเมตร โจทย์ให้เราหาพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ เราวาดรูปไปก่อนไม่ยากรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือวาดทุกด้านให้ยาวเท่ากันนะครับสร้างรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา กำหนดเป็นด้านนะครับ x เนี่ยนะ y z นะครับ ลากส่วนสูง ตั้งฉากกับฐานนะครับ ให้เป็นจุด h กำเนิดใหม่ใช่ไหม ยาวด้านละ42เซนติเมตรก็คือ42ซม ทุกด้านนะครับยาวเท่ากันหมดเลย ส่วนสูงเท่าไหร่ครับไปดูที่โจทย์ 36.4 เซนติเมตรนี้นะ เขียนวิธีทำนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม x y z นะลูก เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงแทนค่าเลย ฐานก็คือ42ใช่ไหม สูงคือ 36.4 นะครับ ตาราง เซนติเมตร สำรวจหาตัวหาร สำรวจหาตัวหารนะครับ2 1 2 2 ไปหาร42ได้21นะลูก เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็น21คูณกับ 36.4 ตารางเซนติเมตร คูณออกมาได้คำตอบก็คือ 764.4 ตารางเซนติเมตรนะครับตลจุดซมจุด เราเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ 764.4 นะ ตารางเซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยในข้อที่3นะครับ ข้อ2ใหญ่นะครับ โจทย์ให้เราแสดงวิธีหานะครับ พื้นที่ของส่วนที่ระบายสีนะ ข้อนี้จะยากนิดนึงนะครับ ส่วนที่ระบายสีมีแค่นี้ เห็นสีเหลืองไหมครับ นี่แค่นี้นะ หาพื้นที่แค่ส่วนที่เป็นสีเหลือง นะลูก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาพื้นที่ใหญ่ก็คือสี่เหลี่ยมใหญ่เนี้ยนะครับ หักด้วยสามเหลี่ยมออก นะ ก็จะได้พื้นที่ส่วนที่เป็นสีเหลืองนะครับ เขียนวิธีทำ เราเขียนสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับ ทุกคนเขียนสูตรเข้าไป สูตรพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้านนะครับ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดก็คือ กขคงใช่ไหม ก็จะเป็นความยาว เราเขียนชื่อไปกขคงนะครับ ก็จะเป็น 15 คูณกับ 15 ใช่ไหม เพราะด้านคูณด้านนะครับ เขียนลงไป 15 คูณ 15 เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ 225 ตารางเซนติเมตร พักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเรามาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะหักออกใช่ไหมเขียนสูตรเข้าไป สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ กงจ ใช่ไหม เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูงนะ สูตรเดิมเลยเห็นไหม แทนค่านะครับ ฐานก็คือตรงนี้ ตรงนี้มันไป6แล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเหลือ 9 นะครับ เขียนไว้ก่อน กำกับไว้ 9 ซม ความสูงคือ 15 เท่าเดิมนะครับ แทนค่าเข้าไป 9 คูณ 15 เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ 67.5 ตารางเซนติเมตร ดังนั้น พื้นที่ส่วนที่ระบายสี เท่ากับนะครับ เอา พื้นที่สี่เหลี่ยมตั้งลบด้วยเมื่อกี้นะครับ สามเหลี่ยม ก็คือ 225 ลบด้วย 67.5 นะครับ ได้คำตอบก็คือ 157.5 ตารางเซนติเมตร เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ เราเขียนวิธีทำเข้าไป สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก่อนเลยนะครับ เขียนสูตรเข้าไปนะ สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC นะครับ แทนค่าเข้าไปก็คือ ฐานนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือ 38 ใช่ไหม ความสูงคือ 55 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ เราได้คำตอบออกมานะลูก ก็คือนำ2เนี่ยขึ้นไปหาร 38 ได้ 19 ใช่ไหม ก็จะเหลือเป็น 19 คูณกับ 55 นำ 19 ไปคูณกับ 55 ได้ผลลัพธ์ก็คือ 1,045 หน่วยเป็นตารางวานะครับ ต่อไปพื้นที่อีกสามเหลี่ยมหนึ่ง เห็นไหม สามเหลี่ยมเล็กสีขาวนะครับ สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม A B D นะครับ ใช้สูตรเดิม ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ 55 ใช่ไหมครับ คูณสูงคือ 22 นำ2ไปหาร 22 ได้ 11 ใช่ไหมครับ จะเหลือเป็น 55 คูณ 11 ได้ 605 หน่วยเป็นตารางวานะครับ เสร็จแล้วนำมาลบกัน ดังนั้นเลยนะครับ ดังนั้น พื้นที่ส่วนที่ระบายสี คือนำมาลบกันนะครับ ช่องแรกกับช่องที่2เนี่ยนำมาลบกัน 1045 ลบด้วย 605 ได้ผลลัพธ์ก็คือ 440 ตารางวา เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ แค่นำมาลบกันก็ได้พื้นที่ส่วนที่ระบายสีแล้วนะ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่2ต่อไปข้อ3นะครับ ครึ่งทางแล้ว สังเกตรูปใหญ่นะครับ รูปใหญ่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรกว้างคูณยาวนะครับ เรียนตอนป.5 แล้วนะ สูตรกว้างคูณยาวเราต้องตั้งขึ้นมาก่อนเลย แล้วค่อยลบด้วยสามเหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนสูตร การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าไปนะครับ เขียนเลย สูตรพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เท่ากับกว้างคูณยาว ทุกคนเขียนกว้างคูณยาว นี่คือสูตรของเขานะ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนะครับ ก็คือนำ27 ใช่ไหม ก็คือนำ18 คูณกับ 27 ใช่ไหมครับ ได้ผลลัพธ์ก็คือ 486 ตารางเมตร ตลจุดมจุดนะครับ ได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้ว เราก็ต้องหารูปสามเหลี่ยมต่อไปนะครับ เราก็เขียนสูตรไปเลยนะ รูปสามเหลี่ยมหาพื้นที่โดยใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ แทนค่านะ ถึงขั้นตอนนี้แทนค่า ฐานคือ 27 ใช่ไหมครับ ด้านนี้ 27 ข้างล่างก็ต้อง 27 ด้วย 27 คูณกับความสูงคือ 9 เมตรนะครับ เราหาคำตอบออกมา ได้ 121.5 ตารางเมตร เมื่อเราได้ 2 คำตอบแล้ว เราก็นำ 2 คำตอบนี้มาลบกันนะครับ เพื่อหาส่วนที่ระบายสี ดังนั้น พื้นที่ส่วนที่ระบายสี ก็คือนำ 486 นะครับ ลบด้วย 121.5 ตารางเมตรใช่ไหม เขียนตารางเมตร หาคำตอบออกมาไปลบกันนะครับ ก็จะเหลือ 364.5 ตารางเมตรนะครับ เขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ เขียนวิธีทำอันดับแรกนะครับ เขียนพื้นที่นะ สูตรเข้าไปก่อนนะครับ สูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอะไร รูปสามเหลี่ยมทอถุง ทอทหาร ทอธงนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แทนค่านะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานก็คือ 40 นะครับ คูณความสูงคือ 30 จะได้คำตอบออกมาก็คือ 600 ตารางวา ต่อไปรูปสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็คืออันเล็กนี้นะ เขียนสูตรเข้าไปนะครับ สูตรพื้นที่นะครับ รูปสามเหลี่ยม ทอทหาร ทอธง บอใบไม้ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเหมือนเดิม แทนค่านะครับ ฐานคือ 10 สูงคือ 30 เท่าเดิม ได้คำตอบคือ 150 ตารางวา เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็เอา2ค่านี้มาทำไมกัน เอามาลบกันเหมือนเดิมนะครับเขียนดังนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสี เท่ากับ600ใช่ไหมครับลบด้วย150ได้ผลลัพธ์ก็คือ450ตารางวา เราเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ เรียบร้อยในข้อที่4นะครับต่อไปข้อ5นะครับเห็นไหมรูปใหญ่คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับแล้วก็เราต้องหักด้วยรูปสามเหลี่ยมเล็กนะ เขียนวิธีทำ ใส่สูตรเข้าไปนะครับสูตรพื้นที่ของอะไรครับ สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ชื่อมันก็คือ A B C D นะลูกเท่ากับกว้างคูณยาวสูตรเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ กว้างคือ50ยาวคือ60คูณออกมาแล้วได้ 3,000 ตารางเมตรนะครับใส่หน่วยเข้าไปด้วยอย่าลืมนะ ตรจุดมจุดนะครับ เสร็จแล้วเราหักด้วยรูปสามเหลี่ยมเล็กสีขาวเขียนสูตรเข้าไปนะครับ สูตรการหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยม E F G ก็คืออันนี้ E F G เห็นไหม เอาออกไปนะครับ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง แทนค่านะครับฐานก็คือ30 เมตรใช่ไหมส่วนสูงเท่ากันนะครับ30 เมตร หาคำตอบออกมานะครับ ได้450 ตารางเมตรนะลูก ดังนั้น พื้นที่ส่วนที่ระบายสีเท่ากับนะครับ นำ 3,000 ใช่ไหม ลบด้วย 450 ได้คำตอบก็คือ 2,250 นะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นตารางเมตร ตอบเป็นเลขไทยนะ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 5 นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่ 6 เราเขียนวิธีทำลงไปก่อน จะเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมเยอะเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรสามเหลี่ยมนะ เขียนสูตรลงไปเลยนะครับสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมยร เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ฐานก็คือ 32.4 ใช่ไหม โจทย์ให้มานะครับเขียนเศษ1ส่วน2เข้าไปก่อน เศษ1ส่วน2คูณ 32.4 คูณกับ 11.2 ตารางวา นะครับ หาคำตอบออกมา ได้ 181.44 ตารางวานะครับ เสร็จปุ๊บ อีกตัวหนึ่งนะครับ รูปสามเหลี่ยมอีกตัวหนึ่ง รูปสามเหลี่ยม รอ ลอ วนะครับ ลบอันสีขาวนี้ออก เอาออกไปซะ นะเขียนสูตรเข้าไป สูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรอ ลอ วนะครับ ใช้สูตรเดิมเลยก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานก็คือ 9.6 คูณความสูงเหมือนเดิม 11.2 นะครับ หาคำตอบออกมานะ จะได้ 53.76 ตารางวา ดังนั้น พื้นที่ส่วนที่ระบายสี ก็คือนำ 181.44 เป็นตัวตั้งนะครับ หักด้วย 53.76 นะ ลบออก จะได้คำตอบก็คือ 127.68 ตารางวา เรียบร้อยในข้อที่ 6 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับแบบฝึกหัดวันนี้นะครับ เยอะนิดนึงนะลูก ใครที่เขียนไม่ทันนะครับ ให้กด stop แล้วก็ จดบันทึกลงไปให้ครบถ้วนนะครับ ครูอาร์มสอนวาดรูปไว้ด้วยนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาเจอกันในแบบฝึกหัดชุดที่ 14 แล้วนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและ นะ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกับครูอาร์มนะ เดี๋ยวครูอาร์มจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในครั้งต่อไปนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ครูอาร์มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูอาร์มต้องลากันไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ